ประเทศนี้ไปอยู่ประเทศนู้นเถอะ
เขาจะไล่เราบอก
เพ้อเกิน
พี่ครับ
เหนื่อยหน่ายใจ อะไรกันนักหนาก็ไม่รู้ ปากไม่มีหูรูด ภัยจะมาถึงตัวเองยังไม่รู้เรื่องพาภัยไปหาคนอื่นยังไม่รู้เรื่องแล้วชอบพูดจังเลยขออย่าให้เกิดขออย่าให้เกิดแล้วมึงพยากรณ์ทำหาอะไรจ๊ะ ถ้าไม่อยากให้เกิดก็ไม่ต้องพูด เพราะพูดแปลว่าเกิดแล้วจ้า มึงจะพูดทำหาอะไรล่ะ แหมชุดใหญ่ไฟกระพริบ กระพริบหน้าโลงหรือเปล่า กระพริบตามั้ง
สิบห้า
แล้วเหนื่อยหน่ายเหลือเกิน วันๆกูต้องมานั่งแก้ไขอีความเห็นผิดปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อไม่เว้นแต่ละมื้อแต่ละวัน
จะรับมือ
ต้องมานั่งแก้ไขไอ้ความเห็นผิดความหลงผิดความเพ้อเจ้อความปัญญาอ่อน กูต้องมานั่งแก้ ให้คนเข้าใจถูกต้องไม่ไปหลงงมงายกับเรื่องหมอดูร่างทรง ก่อนหน้า ก่อนหน้านี้กูก็ปีหัวอีหมอทำปี ใส่แม่ทัพ
ไซนัสไซนัสครับ
กูก็ปวดหัวกระบาลไปทีนึงต้องออกมานั่งแก้ พอเวลามาตอนนี้เอาอีกแล้ว หมอดูประเทศตัวเองบ้างรอบที่แล้วประเทศอื่นรอบนี้ประเทศตัวกูเองกูถึงบอกกันมีอยู่สองประเทศนี่แหละที่เพ้อเจ้อปัญญาอ่อน พอกันหมอผีหมอดูร่างทรงเยอะ เยอะเกิน ทำอะไรไม่เข้าท่าเข้าทางเข้าที
จ้าสวัสดีครับ
อืม
ได้ครับได้โอเคโอเคต้องประชาสัมพันธ์นะครับ
พริกเหรอ พริกแห้ง
น่าจะพี่แค่หลุด
เก็บไปทำต้มยำอะ
ได้ครับได้ครับ
เห็นไลฟ์สดขายของฉ่ำ
อีกประอีกประมาณชั่วโมงถึงครับ
ก็นั่นอะ สร้างเหตุไปจนสุดท้ายก็ไปนั่งขายของและขายของขายของเพ้อเจ้อไม่ได้ขายของมีประโยชน์ แผ่นทองเรียกเงิน เรียกเงินหาอะไร ทำไมไม่ทำแผ่นทองไล่ศัตรูบ้างล่ะทำให้กูหน่อยสิทำไม่ได้เหรอ มึงยังทำแผ่นแผ่นดวงเรียกเงินเรียกทรัพย์เรียกกันคุณไสยผ้าพันคอกันคุณไสยสบู่ล้างซวยอะไรอ่ะ มึงทำของไล่เขมรหน่อยไม่ได้เหรอ ทำของไล่ข้าศึกสงครามหน่อยได้ไหม กูพูดไปแล้วเดี๋ยวช่องเป้วอีก
<laughs>
กูเห็นเก่งเหลือเกินทำของเรียกนั่นเรียกนี่ไล่เวทมนต์คุณไสยช่วยไล่ส่งภัยสงครามให้กูนิดนึง กูจะซื้อทำเลยเดี๋ยวกูจะซื้อแจก ถ้าไม่ได้ผลกูเคลี้ยงนะ สันดาน เรียกเก่ง มึงเรียกใครมาช่วยหน่อยปะประเทศเราเนี่ย เหนื่อยหน่ายใจจริงๆ ประเทศแห่งความงมงาย ประเทศแห่งความเพ้อเจ้อ ใจเย็นๆเดี๋ยวมีคนปักธงรายงานปักไปเลย เชิญ ต่อให้กูพูดดีมันก็ปัก เพราะมันจ้องจะเล่นกู มึงไม่ต้องมาเตือนอะไรกูหรอกกูพูดดีแค่ไหนมันก็ปัก เมื่อเช้ากูเป้วไปอ่ะกูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยพูดดีทุกอย่างแต่มันก็ยังเป้วกู แม้ถ้ากูไปที่นี่เป็นครั้งแรกที่กูอยากจะไปโหนกระแสเลยเนี่ย พอเวลาเรื่องหมอดูนี่กูนี่จะคันมากเลยกูอยากจะไปมากเลย กูอยากเจอมากเลยเรื่องนี้เนี่ย แล้วไม่ออกมาขอโทษขอโพย พูดเก่งพยากรณ์เก่งแต่ไม่เคยรับผิดชอบหาอะไรสักอย่าง พรุ่งนี้เรามีงานที่ไหนอ่ะ
สมุทรสงครามครับ
สมุทรสงครามครับ
สิกี่งาน
สองงานครับ
งานเช้าบ่าย
ใช่ครับ เสร็จบ่ายสามครับ
วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสง
วิมันเป็นมหาลัยทั้งคู่เหรอ
ไม่ใช่ครับโลเอ่อตอนเช้าสิบโมงครึ่งถึงเที่ยงเป็นวิทยาลัยอ่าเทคนิคสมุทรสงครามครับ
เทคนิค ช่วงบ่าย
บ่ายโมงถึงบ่ายสองครึ่งจะเป็น เอ่อที่อบจสมุทรสงคราม แต่ว่าโรงเรียนถาวรานุกูลเป็นคนจัดครับ
อืมอืม
โรงเรียนนักเรียนมปลายครับอาจารย์
แล้ววันถัดไปอ่ะ
อืม
วันถัดไปไม่มีแล้วครับ วันที่เจ็ดกับแปด
โอเค
เจ็ดแปดว่างแล้วครับ
ยะหยุดครับอาจารย์ครับ
โอเค
ตอนแรกมีงานครับ
รายการเขาขอเลื่อนครับ
เลื่อนเป็นวันจันทร์ครับ
โอเค โอเค
พ่อเลี้ยงเจนะครับ
อ๋อโอเค
แล้วก็อีกรายการหนึ่งเลื่อนไปเป็นวันศุกร์หน้าครับ
ช่องจริงจ้ารายการอะไรกันรายการหนึ่ง
ของอะไรนะของของเวิร์ก
เดโม
อ๋ออ๋อโอเค
พอยต์เหมือนกันครับ
เดโมยังไม่ confirm มา
ยังไม่ confirm
หมอดูอ่ะมึงมันจะมีวิธีการหาทางออกทางแก้ไม่แม่นต้องพูดยังไง แม่นต้องแบบ ต้องกระกระกระพือยังไงให้มันโด่งดัง และจะหลีกเลี่ยงยังไงถ้ามึงขอหวยมัน เพราะว่ามันบอกว่ามัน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 แม่นถ้าแม่นจริง มึงก็ต้องรู้เลขอ่ามันก็จะบ่ายเบี่ยงว่าไม่ใช่หน้าที่ของท่านยม ยมชิดหรือเปล่าหรือยมชิก ยมอะไร ยมนาพาเพลินบันเทิงจิตแต่กูว่าไม่ใช่ท่านยมราชแน่นอน ท่านมายม มึงเติมคำว่ามะนำหน้าหน่อยอย่าเรียกว่ายมเฉยๆใช้คำว่ามายม ท่านมายมกระซิบ นี่ใช้คำนี้ดีกว่า อย่าไปอ้างเลยพญายมราชอ่ะ มึงอย่าไปอ้างเลยไม่ใช่หรอกกูบอกตรงนี้เลยไม่ใช่ ท่านมายม มายมซิบ ใช้คำนี้มายมซิบ มายมกระซิบ ใครกระซิบนะมายมกระซิบ มายมซิบ ไม่ใช่มายมชิดนะ มายมซิบ อย่าเรียกว่าท่านยมให้เรียกมะยม พูดแล้วกูขึ้น เว้ยจะเคลี้ยงกระโถนแล้วเกิน อาจารย์อย่าไปยุ่งกับเขาต่างคนต่างอยู่ครับเพราะว่าไม่รู้เขามากระซิบจริงหรือเปล่าจริงหาอะไรตอแหล มึงก็สันดานปกป้องเก่งเหลือเกินกระซิบหาอะไรกูนี่ถามกูนี่กระซิบไม่กระซิบกูรู้ ถามกูนี่ กูคือคนในคนที่เคยได้ยินเสียงกระซิบมาก่อนกูรู้เลยว่าใคร ถามกูนี่ กูถึงบอกนี่ไงทัวร์กำลังลงเนี่ยท่านยมไม่กระซิบหน่อยเหรอ ไม่บอกล่วงหน้าเหรอว่าจะโดน พยากรณ์หน้าละลื่นเหลือเกิน ทำนายละลื่นชื่นหรือดี ไม่รับผิดชอบต่อสังคม ยังมีหน้ามาพูดอีก ศาสตร์ใครศาสตร์มันเถอะอาจารย์ก็ศาสตร์ใครศาสตร์มันไงกูก็ไม่ได้ไปยุ่งกับศาสตร์มันนี่กูก็สอนของกูนี่ไง แต่การสอนของกูมันต้องกระทบไม่กระทบไม่ได้ไงไม่กระทบมึงจะรู้ได้ไงว่าอะไรจริงไม่จริง มึงอย่ามาพูดว่ากูไปยุ่งศาสตร์ใครกูไม่ได้ยุ่ง
อะไรนะครับ
ศาสตร์นี้คือศาสตร์ความจริงในโลกกูต้องบอกให้เข้าใจว่าของจริงๆมันเป็นยังไง
อ๋อไม่มีอะไรครับผม
เพ้อเจ้อเป็นยังไงไร้สาระเป็นยังไง
อ๋อ หลวงพ่อชอบเหรอครับ
อย่ามาพูดอย่ามาสอนกู
อ๋อ
ว่าอย่าไปยุ่งเรื่องศาสตร์คนอื่น กูไม่พูดแล้วใครจะรู้ได้ไงว่ามันถูกหรือมันผิด
อ๋อ อ๋อครับครับครับ อืม อ๋อ หลวงพ่อ
ฮะ
หลวงพ่อหลวงพ่อถามพี่หน่อยมาว่าอาจารย์เป็นไงบ้างคือศาลเมื่อวานนี้ครับ
อ๋อไม่มีอะไรผ่านไปด้วยดีแล้ว
ไม่มีครับไม่มีอะไรผ่านไปได้ด้วยดีครับ
เหลืออีกคดีเดียว
ยังเหลืออีกคดีหนึ่งครับ
อันนี้คดีหนึ่งอีกเหลืออีกคดีหนึ่ง
ครับครับครับ ครับครับสาธุครับเนี่ย
พี่หมีมี seller ในเครื่องไหม
โอ้หลวงตาเมตเอ้ยหลวงตาหลวงพ่อเมตตาจังเลย
seller
อืม
TikTok
หลวงพ่ออินทวายเมตตาถามอาจารย์ว่าเรื่องคดีความเป็นยังไงบ้างเมื่อวานไปขึ้นศาลมา กราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาถาม
สาธุค่ะ
ทุกหมอดูหลอกลวงใช่ไหมเขาไม่ได้มีเจตนาหลอกมึงหรอก แต่เขาเข้าใจผิดเขาเห็นผิดคิดว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะจะสามารถช่วยเหลือตัวเขาและช่วยเหลือคนอื่นได้ มันช่วยไม่ได้ มันต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างอยู่มันจะไปเกี่ยวจะช่วยเหลืออะไรใครล่ะ
แบบ
แล้วก็พูดเรื่องหมอดูนะไม่เคยผิดอ่ะ
ยกเลิกได้ไหม ยกเลิกการเชื่อม ต้องยกเลิกบัญชี ที่เชื่อม มันต้องยกเลิกบัญชีพี่ที่เชื่อม
อย่าลืมติดตามช่องไว้นะอาจารย์ตอนนี้ช่องใหม่ตลอดเลย
เลย เพราะว่าพี่เชื่อมบัญชีอยู่สินค้ามันจะไม่โชว์
ช่องใหม่แทบตลอดเลยตอนเนี้ยอย่าลืม ติดตามไว้ด้วยคนตื่นทำหนึ่งถึงเก้าไล่ไปเลยทีละช่องเลยตื่นทำหนึ่งตื่นทำสองตื่นทำสามตื่นทำสี่ใครยังไม่ได้ติดตามช่องไหนไปติดตามไว้นะ น้ำหอมอะไรว่าหอมอ่ะ
รู้สึก
ทำไมเมื่อวานไม่ได้กิน
เนี่ยครับ
กินทุเรียน อันนี้เหรอ ที่บอกกินทุเรียนนะ
ไม่ใช่ครับ
ทำไมวันนี้มันออกเปรี้ยวๆไม่ไม่ใช่มันมันเปรี้ยวไม่ดีมันเปรี้ยวหอมๆอ่ะ เรียกไม่ถูกอะแต่มันหอมอ่ะอันเนี้ย ทำไมเมื่อวานไม่ได้ยิน
กลิ่นน้ำหอมเสื้อหรือเปล่า <laughs> นี่พี่ถ้าถ้าปักตะกร้ามัน
ยังเชื่อมโยงอยู่เลยเนี่ย
มันไม่ต้องเชื่อม seller ก็ได้นะ เพราะถ้าเราไม่ได้เปิดร้านขายอะมันต้องเชื่อมจริง
ทนายแก้วกับทนายเกิดผลจะไปแจ้งจับ แต่คุณเต้เขาบอกเขา จะแจ้ง อะไรวะ
โอเคเรียบร้อยครับ
อาจารย์กด TikTok เขาไม่ให้ขับรถไลฟ์สดใช่แต่บางที เอ ไอ มันชิบหายไง เอ ไอ มันลวนเนี่ยก็ใช้ได้เนี่ยถ้าปกติแค่ไลฟ์ก็ปึ๊บแล้ว แต่อันนี้ยังอยู่ได้แสดงว่ามันจับ เอ ไอ มันมันมันโดนถอดออกไปมั้ง มันลงระบบเกินไง ช่วงนี้มันไปให้ความสำคัญกับการเป้วไง เป้วถาวรช่องคนอื่นเขาเป้วเจ็ดวัน มันก็เลยลืมตัวเรื่องขับรถขับลาไง ก็เลยไลฟ์ได้เนี่ย สติสตัง คุณอาเลวัตช่องจริงก็เป้ว มันเป้วหมดอะตอนเนี้ยใครด่าอะไรแรงๆอะไม่ต้องแรงอะด่ากูขนาดเมื่อเช้ากูพูดแป๊บเดียวยังเป้วเลย ยังไม่ทันด่าอะไรเลย อิสลามกินหมูไม่ได้ถ้าอาจารย์ อยากทำยังไง กูไม่ใช่อิสลามกูก็แดกหมูได้ตามปกติกูคนพุทธ เขามีดราม่าเรื่องอะไรกันเห็นคุณแพรรี่โพสต์กูยังไม่รู้เหมือนกันเรื่องดราม่าอะไร แต่ตอนเรื่องดราม่าอะไร แต่ตอนนี้ที่กูสนใจดรา ม่าที่สุดคือดราม่าหมอดู กูจะติดตามอย่าง
เอาอีกแล้ว
ใกล้ชิด เรื่องหมอดูนี่ต้องกูเลย ไม่รู้เรื่องอื่นกูไม่รู้กูยังไม่รู้ว่าจริงไม่จริงกูยังไม่พูดเพราะกูไม่มั่นใจกูจะไม่แสดงความเห็น
โอเค อ่าผมมี
เมื่อไหร่จะลงมาเที่ยวภูเก็ตภูเก็ตเคยไปมาแล้วต่อไปบรรยายมา มันจะมีด้วยเหรอครับติดต่อกับยมบาลได้ไม่มีหรอกเพอเจอร์ก็กูบอกแล้วไม่ใช่ยมบาลแต่เป็นมายม ถ้าไม่ยมบาลก็มีอีกอย่างหนึ่งคือเทศบาล มึงเลือกเอามึงจะติดต่ออะไรกูว่าติดต่อยมบาลนะติดต่อไม่ได้หรอกแต่ติดต่อเทศบาลเนี่ยกูว่าติดต่อได้แน่เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูก็ไปตีกูก็ไปบรรยายที่เทศบาล
ต่อโรงพยาบาล รับยา ต่อโรงพยาบาลรับยา
มีคลิปอาจารย์สารภาพขอโทษแชร์ ไหนไปเอามาให้กูดูหน่อยสิตรงไหนที่มีคำว่าขอโทษ ขอดูหน่อยสิก่อนมึงจะพูดอะไรอ่ะมึงได้อ่านหรือยังมึงได้เปิดหรือยัง มีเหรอคำขอโทษของกูมีสักคำหนึ่งไหมที่กูพูดว่าขอโทษ มีหรือเปล่า ขอดูหน่อยสิคลิปวิดีโอตัวไหนเหรอ มีไหมขอดูหน่อย มีคนโพสต์เอา แล้วมึงไปฟังมัน เออแปลกมึงฟังมันแต่ไม่ฟังกูกูนั่งพูดแต่ไปสนใจคนอื่นโพสต์เออแปลกดีว่ะและอีพวกนั้นมันเกลียดกู มึงก็ยังไปนั่งติดตามดูมันอยู่ได้ในช่องขยะสังคมแบบนั้น มึงก็เห็นอยู่มันปั่นทำลายกูขนาดไหนมึงก็ยังไปนั่งเฝ้าติดตามดูมันและยังเอาเรื่องมามาถามกู มึงปัญญาอ่อนหรือปัญญาดีเนี่ย ไปนั่งตะเฝ้าตามดูข้อมูลจากอีช่องที่เกลียดกูเออแปลกดีว่ะ มึงก็โง่ไม่เลิกเนาะปล่อยให้เขาปั่นหัวกระบาล ไม่จบไม่สิ้น มันโผล่มาเองก็ใช่ไงแล้วมึงไปเชื่อมันทำหาอะไรล่ะ ปัญญาอ่อนแทนที่มึงจะเป้มันไปกลับไปนั่งติดตามดูมันอยู่ได้ ไร้สาระสิ้นดีแล้วก็เอามานั่งถามปัญญาอ่อนอยู่ได้ หนูรู้มันปั่นอ่ะมันปั่นแล้วมึงจะมาพูดทำไม มึงรู้มึงก็เงียบไว้สิ แล้วมึงจะมาพูดให้กูฟังเพื่อ ก็แสดงว่ามึงไม่รู้ไงมันปั่นมึงมึงรู้ว่ามันปั่นมึงก็ต้องเงียบสิมึงจะมาบอกกูทำไมให้มันมีประโยชน์อะไรไร้สาระให้กูมานั่งอ่านเรื่องไร้สาระ
ไปไปต่อ โอ้ที่นี้สวย
ทุ่งนายังมีอยู่เลยตอนนั้น
ศึกษาพุทธวจนะ แต่ไปบวชกับหลวงพ่ออินทวายไม่บวชกับพระอาจารย์คึกฤทธิ์กูจะบวชกับใครมันเกี่ยวอะไรกับมึง การที่กูศึกษาพุทธวจนะกูจะเป็นต้องบวชเฉพาะที่ที่มีพุทธวจนะหรือไงที่ไหนก็มีพุทธวจนะทั้งนั้น ที่ไหนก็บวชได้ที่ไหนก็ศึกษาได้ที่ไหนก็ปฏิบัติได้กูเห็นว่าวัดนาวัดนาคำน้อยเป็นที่สงบวิเวกหลีกเร้นมากกว่า กูเลยไปที่นั่นไง วัดนาป่าพงเป็นที่สงบเงียบน้อยกว่ากูเลยไม่ไปบวชที่นั่นไงแต่ไม่ได้หมายความว่ากูจะไม่ไปหาไม่ไปศรัทธานี่ไม่ไปเงี่ยโสตลองฟังนี่ มันได้ทั้งนั้นมาแล้วแต่มึงมึงจะทำอะไรอ่ะ ทำไมกูต้องทำตามความพอใจมึงเหรอ กูไม่เข้าใจการที่กูจะบวชที่ไหนมันเป็นเรื่องของกูหรือเปล่า สิทธิ์กูไหม ฮะ แล้วถ้ากูบวชที่อื่นเท่ากับว่ากูไม่ศึกษาเหรอ ตำปากเบอร์ ส้มตำนี่เขาชอบตั้งชื่อแปลกๆเนาะ
อ่ะ
ตำปากเบอร์ตำปากเบิร์น
จำปากบาน
ถ้าปากมาก
เออสารพัดตำมันน่ะ
ยำปากแหก
มีด้วยเหรอ ยำปากแหก
มันมีหมดอาจารย์พวกแหกพ้วกเบิกพวก
โอ ย
เบิร์นเปินเลย ล้อมรักโอ้ชื่อร้านโอเค
แฟนเก่าจะกลับมาไหมคะแล้วกูจะรู้กับมึงไหมล่ะ มันชั่วหมอดูก็เรื่องของมึงไม่ต้องมาบอกกูกูไม่ได้อยากรู้มึงจะเชื่ออะไรก็เชิญเชื่อไปเถอะจ้า ที่กระทุ่มแบนมีคนตื่นยำด้วยค่ะเอาจริงเหรอ <laughs> กูชอบคนตื่นยำ
<laughs> น่าเอาชื่อไปใช้เนี่ยอาจารย์เจริญกันหมดเลยนะอาจารย์
เออกูชอบจังเลยคนตื่นยำ
เออ ตื่นปุ๊บยำปั๊บเลย
อืม ยำมาม่า
ร้านตำตืดแหกโอ้
เห็นไหมอาจารย์วงแล้วมันแปลกๆก็มี
<laughs>
<laughs> เยอะแยะ เนี่ยอาจารย์นี่แอบแซบนี่
ไหน
เนี่ยแอบแซบ
ไปพี่กับน้อง
บายพี่กับ
อ๋อ
ชื่อร้านหรืออะไรวะ
มันถ้าแปลกๆคนจะได้จำได้เหรอ
เนี่ย
ไปโรงเรียนภาวนาหน่อยโรงเรียนภาวนาคือโรงเรียนอะไร หนูรออาจารย์มาอยู่นะคะรอที่ไหน หมอปลาเครียดจัดค่ะตอนนี้ไม่ให้สัมภาษณ์สื่อ
<laughs> เครียด จริงหรือเปล่า
เขารู้แกกูจะบอกให้
เอามาเครียด
เขาเก่งกูบอกเลยคนคนนี้เขาไม่ได้โง่เขาฉลาดไม่เขามาอยู่ถึงวันนี้หรอก การที่เขาเงียบเขาไม่พูดอ่ะ มันเป็นวิธีเดียวที่ทำให้เรื่องจบเร็วที่สุด อาชีวะนครปฐมรออยู่นะคะ เออรอก่อน เออ ภาวนาอู่ทองครับ ไม่ไปอ่ะกูไม่ไปที่ไหนแล้ว กูเลิกรับงานแล้ว เบียร์วันวันเล่นแต่มือถือระวังตาบอดนะเพื่อน เพื่อนมึงก็ระวังนะวันวันเอาแต่เห่าระวังกระตะก้อข้อปากมึงนะ
เฮ้ยอุ้ย
ระวังดีๆล่ะ
เปลี่ยนสถานะเฉย
อยู่ดีๆก็เป็นหมา
เออ
อ่า มีคนบอกว่าที่เป็นกระแสตอนนี้อาจจะเป็นกลุ่มคนตื่นธรรม กระแสอะไรอ่ะหมายถึงอะไร เรื่องอะไรวะกูงง หมอปลายเครียดเข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาลอีกแล้ว
เข้าตลอด ทำนายปุ๊บเสร็จปุ๊บเข้าโรงพยาบาลทำนายเสร็จปุ๊บป่วย
เป็นไมเกรน รับยาพารา
เออ เป็นโรคง่ายเกิน
เข้าโรงพยาบาลนักข่าวตามไม่ได้อ๋อ เขาเครียดเพราะจะโดนฟ้องสงสารนางเถอะ กูก็สงสารไม่ใช่กูสงไม่สงสารกูบอกแล้วว่าที่กูด่ากูตำหนิกูไม่ได้ด่าต่อตัวเขา กูด่าต่อศาสตร์ที่เขาพยากรณ์กูด่าต่อการไม่รู้จักกาลเทศะของเขา ส่วนตัวเขากูไม่ได้มีผลอะไรเลยกับกูเลยกูไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรเขาเลย อืม